ขอต้อนรับกลับเข้ามาสู่ Call of Duty Black Ops Cold War นะฮะ ตอนที่ 2 ของ part 5 พอดีตอน part ก่อนหน้านี้นะฮะ มันต้องใช้เวลาเล่นเยอะไปหน่อย เพราะเราต้อง stealth ซะส่วนใหญ่ แต่ผมเห็นคนอื่นบางทีเขาก็เล่นแบบบู๊เลยนะฮะ แลมโบ้เลย อัดทุกคนที่ขวางหน้า แต่ผมอยากลองเล่นแนวแบบ stealth ดูนะฮะ ได้เป็นสมเป็นสายลับหน่อย โอเคงั้นเดี๋ยวเราไปลุยกันต่อเลยดีกว่าครับ นะฮะ เราก็มาเริ่มตรงที่จุดที่ทำกุญแจเสร็จแล้วนะฮะ เราต้อง copy กุญแจใหม่นะ แต่ว่าเรายังขาด target อีกอย่างนึงที่ต้องทำนะฮะ แก้แค้นให้พวกตัวเองนะฮะ บังอาจย้ายฝั่ง โดนจับเลยซะงั้น
You hear about my assignment?
ดูหน่อยสิคุณลิสเตอร์ Cheap Asset นะฮะ <laughs> Asset แบบไม่สำคัญนะ ใช้แล้วทิ้ง มา โดน ลาก่อย
Okay, that takes care of everything.
No loose end นะฮะ
I need to let Adler and his team in now.
โอเค ตอนนี้เราก็จะกลับไปทำ main objective นะฮะ เดี๋ยวรอคนเดินผ่านไปก่อน ไม่ใช่ออกเปิดออกไปจ๊ะเอ๋ตกใจ ไปเราต้องลงไปข้างใต้กันแล้วนะฮะ เพราะเราได้กุญแจบังเกอร์มาแล้ว เดี๋ยวก่อนนะ ไปทางไหนนะ
Yes, Comrade Lenin Yard, 1.
จัดการแล้ว อ๋อ เรายังทำอย่างอื่นได้อีกใช่ไหม แต่ไม่เป็นไร ไปเลยดีกว่า อ้าว โคเชนโก มายืนเฝ้าอะไรตรงนี้ครับ
How can I help you, sir?
ผมมีกุญแจแล้วครับ
Ладно.
New Mexico.
นิวเม็กซิโก
Technically, I will be
นี่ชั้นใต้ดินนะฮะ นี่ใช่บังเกอร์ไหม
Adler's team will need uniforms to get past security. Luring two soldiers into the tunnel should do the trick.
เดี๋ยวเราต้องล่อทหาร2คนมานะฮะ เพื่อที่จะได้มีชุดยูนิฟอร์มให้เปลี่ยน
Belikov here. Send a security detail to meet me in the furnace room. Immediately.
อ้าว อ๋อ นึกว่าให้รอก่อน เปิดประตูก่อนนะฮะ ส่งซิกเลอร์แอดเลอร์มาแล้วฮะ
Wasn't sure you'd come through.
I don't have much choice, do I?
ตอนนี้เราย้ายกลับมาเป็นเบลแล้วนะฮะ เมื่อกี้เราเล่นเป็นเ
This keycard gives you elevator access to the bunker.
บลคอฟ
What about uniforms?
What about uniform?
Sounds like they're here now.
เข้ามาแล้ว
Okay, I will lead them through and distract them. You two do the rest.
Bell, take cover. Keep it clean. Uniforms are no good to us bloody.
ใช่สิ ถ้าเปื้อนเลือดก็ไม่มีประโยชน์อะ
Там, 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 я нашел незапертую дверь.
เร็วเร็วเร็วฉันเห็นประตูไม่ได้ล็อก
Нету никакого оправдания этой некомпетентности. У нас есть очень строгие протоколы, чтобы это предотвратить, понятно? Okay, I have to leave, but you should have everything you need. Now, if stopped, you are reporting to Commander Sobol.
ถ้าโดนเรียก ตรวจให้บอกว่าเป็นคนของ
Get changed.
Commander Sobol
Here, our weapons and keycard are in the bag.
เท่เลย
Come on, this way. Once we're in the bunker, we're on our own.
อ๋อ นี่ยังไม่ได้อยู่ในบังเกอร์เหรอ
Сердце? А то некуда повесить еще одну золотую звезду.
ทำไมมองใหญ่เลยล่ะ หน้าไม่คุ้นเหรอ หรือว่าหน้าพี่แอดเลอร์เขามีบาดแผลใหญ่ <laughs> Kravchenko want to speak with him. อ้าว Kravchenko เรียกหาเบลคอฟนะฮะ
Товарищ, можешь отпустить нас? Ладно.
แอดเลอร์ภาษารัสเซียนี่ดีมากเลยนะฮะ
No metal detectors for us. We're going around.
ผ่านไม่ได้นะฮะมีปืนอยู่ในกระเป๋า
Куда это вы направляетесь? Досмотр обязателен для всех, без исключения.
ทุกคนต้องผ่าน checkpoint
Вы должны пройти досмотр.
Commander โซบอมไม่ช่วยเหรอ ไปแล้วนะ
Товарищ, доставьте вашу сумку сюда для досмотра.
อ้าว ดังซะงั้น
Пойдем едем кабинете. Дайте нам пройти.
Не принимайте это близко к сердцу, товарищ. У меня приказ досматривать всех, без исключения.
ต้องวางกระเป๋าเหรอมีอย่างอื่นให้ทำไหม ไม่ได้อีก ต้องวาง เอาวางก็วาง เชี่ยปืนเต็มกระเป๋าเลย
Товарищ, ты нужен Закаеву. Я разберусь.
Спасибо, товарищ.
Поздравите, Belikov.
По-моему, я здесь, нет?
เบลิคอฟมา พระเอกขี่ม้าขาวมาแล้วฮะ
Пойдем.
จะน่าเสียดายมากนะครับ ถ้าเบลิคอฟตายเนี่ย
Что здесь происходит?
ถึงลิฟต์แล้วนะฮะ เกือบไม่ถึงแล้วนะครับเมื่อกี้
Take us down.
ไปกันเลยนะฮะ เรามีคาร์ดแล้ว ใครวะ เชี่ย ไซกเยฟ มาทำไม
Новые лица.
อ้าว หน้าผมไม่คุ้นเหรอ
Когда вы прибыли?
มาถึงเมื่อไหร่ วันนี้ เพิ่งมาถึงวันนี้
Ах да, разумеется. То ваш командир, я не расслышал.
report กับใครเหรอ report กับ โซโบ รอดว่ะ
Какое совпадение. Я как раз к нему на прием. Обязательно передам ему привет от вас.
จะไป เจอเขาจริงป่ะเนี่ย
It's assholes like that we gotta watch out for.
<laughs> เราต้องคอยระวังคนอย่างนี้ไว้ใช่ไหม Gear up นะฮะ
Gear up.
เปลี่ยนชุดมา ลอกคราบ
They won't be happy to see us down here. Wait for my word.
ยูนิฟอร์มเท่ฮะแอดเลอร์ CCCP
Прежде чем Кравченко успел... Оружие на землю!
Bell.
ลุยเลย ไม่ซอง ไม่ซอง MP5 แบบ round magazine นะฮะ 50 นัด แต่รู้สึกว่ากระสุนไปเร็วมากเลย ไม่ใช่ฆ่าศัตรูเร็วนะฮะ หมดเร็ว ระเบิด ระเบิด เฮ้ย อยู่ไหน อ้าว พยายามอยู่ พยายามอยู่ ไหน เอ้ย reload ยืมหน่อยครับ เอาพี่แอดเลอร์ พี่แอดเลอร์ อย่าบังผมสิ เอากระสุนหมด ลืม reload เอาระเบิดไปกิน โอ้โอ้เอาระเบิดไปกิน อ้าว ทำไมอยู่บนนี้ใช้ระเบิดไม่ได้ เฮ้ย ยิงจากไหนวะ ตายไหม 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 อ้าว ยืนเฉยๆก็โดน ระเบิด อ้าว ได้ด้วย ไปไหน ไปไหน โดนไหม โดนแล้ว ไปสิ ไปสิ ผมตามอยู่ ไหนดูข้างบน เช็คข้างบนหน่อย อีกตัว อีกตัว เอาช็อตกัน ไม่แฝงแล้วเนี่ย เราวิ่งเข้าข้างหน้าตรงๆแล้วเนี่ย ยิงกันโท่งๆอย่างนี้เลยนะครับ ใกล้แล้วใกล้แล้วผมก็รู้เหมือนกัน เสียงเยอะมาก เอาให้หมด เอาให้หมด เฮ้ย ฮิปไฟไม่โดนเลยล่อหมดแม็ก
Secure our exfil. Plant a gas canister in the vent.
อะไรนะ ระเบิดเหรอ
Hurry up and set the gas.
อ๋อ โอเค เครื่องปั่นอากาศ อ๋อ เราวางแก๊สไว้พอ กด แก๊สก็จะเข้าไป
Good.
ในท่ออากาศนะฮะ
Let's get to the vault.
แล้วก็จะทำให้ทั้งบังเกอร์มีแต่ควัน
We're almost to the vault.
พี่เป็นอมตะอยู่แล้ว ให้พี่เป็นโล่ เอาเยอะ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  ระเบิด จะน่าจะไม่โดนไหมเอา ไอตัว โป๊ะ เอามีอีกตัว ขอยืมหน่อยครับ มีอีกไหม มีใครอีกไหม ไม่มีแล้วนะ ขอบคุณ
Back.
ถึงบังเกอร์นะฮะ วอลครับวอล วอลหรืออาคายดี
You grab the intel. I'll keep watch.
mainframe สมัยก่อนจะเป็นอย่างนี้นะฮะ
Don't have much time before they get through. There's the list, Bell. Copy it to a disk.
Copy to a disk. Disk พอไหมครับแค่นั้น
Running out of time, Bell. They're cutting through.
เปลี่ยนปืนดีกว่า ระเบิด ช็อตกัน คลิก6
They're almost through the door.
มาเลย
Get ready. Here they come.
ไม่ทันโอ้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 จะตายไหมจะตายไหม แอดเลอร์ช่วยหน่อยสิ เกือบ ระเบิด แล้วน่าจะมาหลบตรงนี้แต่แรกนะ <laughs> เอาอีกแล้วนะฮะ2 ต่อ 100นะฮะชนะซะงั้น ความจริงเขายิงโดนคอมนี่จบเลยนะชีวิตที่โหลดอยู่เนี่ย มาหลบหลังคอมซะงั้น ใกล้ยางใกล้ยางใกล้แล้วใกล้แล้วหลอดเต็มแล้ว ได้ทางนั้นแล้วไป เดี๋ยวเช็คก่อน กระสุน อะไร ยอมแพ้ซะไม่มีทางหนี แล้ว
They're locking the place down. Follow me.
งั้นเราต้องเลี้ยวนะฮะหลีกเลี่ยง ทางนั้น
This way.
Surrender you will not get away นี่เราต้องหนีได้สิ นี่ถังว่าเอาถัง เราบล็อกไว้ทุกทางแล้วยอมแพ้ซะ
I don't like this. We're sitting ducks here.
ใช่ผมก็ไม่ชอบเหมือนกัน ในความมืดเนี่ย
We need to find a way out.
เฮ้ย เชี่ยอะไรวะอยู่ดีโผล่มา แต่มีไฟฉายด้วยนะ เฮ้ยไปโดน MP5 มันเบาหรือไงฮะเนี่ยไม่เข้าใจ มีเปล่ามีเปล่ามีเปล่าไม่มีแล้ว
This might be a way out.
ย้อนกลับมาที่เดิมฮะ
They've got Belikov.
อ้าว
Time for Plan B, Bell.
เบล คอฟโดนจับซะงั้น
Activate the gas.
อ้าวเอาระเบิดแก๊สไป อ้าวกดผิด
When we move, get a mask on Belikov. I'll cover you.
โอเคเดี๋ยวเอาหน้ากากใส่เบลคอฟให้นะฮะ เอาไอกันไปมา ใส่แก๊สพวก
Thank you, my friend.
Thank you my friend
What's the situation up top? They are on full alert, locking the building down.
ล็อก building แล้ว เหรอ
We'll have to fight our way out. We're gonna need some heavier gear. I know just the place, my friend.
เดี๋ยวต้องไปเปลี่ยนชุดนะฮะ เพราะเดี๋ยวเราต้องบู๊ออกไปแล้ว
There are heavy weapons by the elevator when we go down. We need to arm ourselves before we
ยิงคนล้มซะงั้น
Давай, давай, keep moving. The gear is...
เอา landmine ไป เอา landmine ไปอีกลูก มีศัตรูหรือเปล่าทำไมถึงระเบิดเอ้ยโทษครับแอดเลอร์เดี๋ยวได้เริ่มใหม่แล้ว บางทีมันก็ชื่อเพื่อนก็ขึ้นช้าไปนะฮะ ยิงไปแล้วเพิ่งรู้ว่าเป็นเพื่อนตัวเอง
Here's the gear. Body armor, helmets, LMGs, and explosives. Gear up, Bell.
Body Armor Explosive โอ้ย เราจะได้เป็น Juggernaut แล้ว อันนี้ C4 ไหนปืนไหน เอาปืนนี้แล้วกัน RPD กระสุนเยอะดี แล้วก็ใส่หมวก Juggernaut นะฮะ แปลงร่าง เป็น Juggernaut
Let's get up top. Lazar, meet us in the southwest courtyard in 5 minutes.
อ้าว Juggernaut 3 ตัว
Belikov is hitching a ride.
Plenty of room in the backseat.
Once we get off the elevator, just keep moving towards the courtyard. Get the charge ready, Bell.
C4 แบบก้อนนะฮะ
Let's go, Bell.
Slow motion ยิงแบบ slow-mo นะฮะ โอ้กระสุนเราเยอะดีจังเลย ไหนมีไหนอีก อ้าว มานี่
Almost there. Keep pushing.
Reload แป๊บนะฮะ เบลคอฟนำเลย เอามา โอ้โอ้เพื่อนเราเพื่อนเรา มาสิแอดเลอร์ อย่าทิ้งกันอย่างนี้ อ๋อ เราต้องขึ้นรถก่อนนะ มาเร็วพี่ ผมช่วยยิงเอง มาเร็ว เขาก็เป็น Juggernaut มาว่ะ เฮ้ย เต็มเลย เอาไปเลยครับ ไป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  เอาใครละ รถ
Punk, we've got the list and we're heading back. Be ready to move.